ทับทิม ทำไมหน้าเธอดีจังเลย ไม่เห็นต้องมาโปะแป้งเพื่อกลบฝ้ากลบรอยดำแบบฉันเลย
ก็ฉันใช้ครีมลดริ้วรอยฝ้าแอนซิเลียมไง ที่เขาโฆษณาเฟซบุ๊กไลน์เต็มไปหมด
โอ้โหเขาก็ retouch กันทั้งนั้นละจ้ะเคยเห็นแอนตัวจริงไงอายุปาไปตั้ง50กว่าแล้ว ตีนกากระฝ้ารอยดำเต็มไปหมดแน่เลย แอนซีเลียม
แอนเองค่ะ ดูใกล้ ๆ ไปเลยค่ะ ฝ้ากระริ้วรอยเนี่ย มีจริงไหม แอนใช้จริง เห็นผลจริง เพราะว่า Minus 20 เขามีสารสกัดสุดพิเศษ ได้รับรางวัลโนเบลมาการันตีไงคะ ลองเอา Minus 20 ไปใช้ดูนะคะ มี Minus 20 เหมือนมีแอนคอยดูแลอยู่ทุกที่ บอกลาปัญหาฝ้ากระริ้วรอย หน้าหมองคล้ำ โทรเลย 1577 หรือ Line @minus20 ค่ะ
เอ้ามงคล เฮ้ยมันหยุดไปเที่ยวกับแม่ด้วยเหรอวะ ลูกกตัญญูนั่นเนี่ย แต่แม่นายนี่ยังสาวอยู่เลยนะเนี่ยริ้วรอยตีนกานิดเดียวเองอะอุ้ย
เมีย เมียไม่ใช่แม่
แต่ในรูปสวยกว่าตัวจริงนะครับเฮ้ยตัวจริงสวยกว่าในรูปนะครับ
ใจเย็นๆ ค่ะ เอาครีม Minus 20 ไปใช้ ใช้ทุกวันเลยนะคะ ตอนเช้ากับก่อนนอน ตรงไหนเหี่ยว ตรงไหนมีริ้วรอยก็ตบตบครีมเข้าไปเลย ครีม Minus 20 ช่วยเรื่องริ้วรอยเหี่ยวย่นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ด้วย 3D เปปไทด์ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดริ้วรอยเทียบเท่าการฉีดโบท็อกซ์บนใบหน้า ด้วยสารสกัดไฮยา 8X กักเก็บความชุ่มชื้นยาวนานกว่า 24 ชั่วโมง
ไฟนายสวยจังวะ
มี Minus 20 เหมือนมีแอนคอยดูแลอยู่ทุกที่ โทรเลย 1577 หรือ Line @minus20 ค่ะ
นี่เธอเห็นหน้ายายออนไหมหน้าเขาไปทำอะไรมา หน้าน่ะแพงกลัง รูขุมขนนี่ใหญ่ใหญ่
รอยตีนกาขึ้นเป็นเส้นๆผิวเลยนะเหี่ยวย่นเราไปเตือนเขาดีไหมอ่ะ
จะดีเหรอ
แต่เราหวังดีนะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
อ๋อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออน อุ้ยโลมาจ้าสวัสดีแม่น้องพลอยสิลูก
สวัสดีครับคุณป้า
เรียกป้าเลยเหรอลูก
ออนไปก่อนนะคะ
ค่ะ
หน้าเราแย่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หน้าก็แห้ง ริ้วรอยตีนกาก็มี
ไม่ต้องกังวลไปนะคะ แอนช่วยได้ค่ะ ลองนี่เลย ครีม Minus 20 ครีมเฉพาะสูตรผิววัยเรา ช่วยเติมเต็มริ้วรอยล่องลึกใช้เป็นประจำทุกวันตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนค่ะ ด้วย 3D เปปไทด์ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดริ้วรอยเทียบเท่าการฉีดโบท็อกซ์บนใบหน้า ด้วยสารสกัดไฮยา 8X กักเก็บความชุ่มชื้นยาวนานกว่า 24 ชั่วโมง มี Minus 20 เหมือนมีแอนคอยดูแลอยู่ทุกที่ โทรเลย 1577 หรือ Line @minus20 ค่ะ